สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังดิฉันสุดาและคุณปรีชา กลับมาพบกันอีกครั้งกับหุ้นฮอตเจาะประเด็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ วันนี้เราสองคนมีประเด็นร้อนที่กำลังถูกพูดถึงในวงการหุ้นมากเลยค่ะ นั่นก็คือ HIMS and Hers หรือหุ้น HIMS ที่ราคาร่วงแรงในช่วงไม่กี่วันมานี้
ใช่เลยครับคุณสุดา หุ้นตัวนี้เมื่อสัปดาห์ก่อนเพิ่งเจอแรงเทขายอย่างหนัก ราคาหล่นไปเกือบ 35%หลังจากที่บริษัท Novo Nordisk ประกาศยกเลิกความร่วมมือกับ HIMS เพราะมีปัญหาเรื่องการจำหน่ายยา semaglutide หรือ Wegovy ในรูปแบบ compounded ที่อาจไม่เป็นไปตามมาตรฐาน FDA
ฟังดูแรงเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้น FDA ยังยกเลิกสถานะยาขาดแคลนของ semaglutide ไปเมื่อต้นปี ทำให้ compounded drugs พวกนี้เสี่ยงจะผิดกฎหมายต้องหยุดขายภายใน 60-90 วัน
แต่จะว่าไปก่อนหน้านั้น HIMS ก็โชว์ผลงาน Q1 ได้ดีอยู่นะครับ รายได้ไตรมาสแรกปี 2025 อยู่ที่ 586 ล้านดอลลาร์ โตขึ้นถึง 111%จากปีก่อน และกำไรต่อหุ้น EPS ก็อยู่ที่ 0.20 ดอลลาร์ ซึ่งชนะการคาดการณ์เดิมที่ 0.12 ดอลลาร์
ถูกต้องเลยค่ะ และตอนนี้เขามีสมาชิกประมาณ 2.4 ล้านราย รายได้เฉลี่ยต่อคนก็เพิ่มขึ้นกว่า 50%แถมยังมีแผนขยายไปสู่บริการอื่น ๆ ทั้ง mental health hormone therapy และตลาดยุโรป ผ่านการซื้อกิจการ Zava ด้วย
แต่สิ่งที่นักลงทุนต้องระวังก็คือรายได้จากยา GLP-1 ที่อาจหายไปทันทีถ้าโดนแบนจริง ๆ ในอีก 1-2 เดือนนี้ และตอนนี้นักวิเคราะห์ก็ยังให้คำแนะนำถือเป็นหลัก พร้อมตั้งราคาเป้าหมายเฉลี่ยไว้ที่ประมาณ 38 ดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าราคาปัจจุบันนิดหน่อย
สรุปว่า HIMS เป็นหุ้นที่ยังมีโอกาสสำหรับคนที่เชื่อในธุรกิจสุขภาพออนไลน์ และพร้อมรับความเสี่ยงจากกฎระเบียบและคดีความในระยะสั้น
ใช่ครับ แต่สำหรับใครที่เน้นความมั่นคงหรือไม่อยากเจอข่าวแรงๆ แบบนี้ อาจต้องรอดู Q2 ที่จะประกาศในเดือนสิงหาคมก่อน แล้วค่อยตัดสินใจก็ไม่เสียหายนะครับ
ก่อนจะจบตอนนี้ไปอยากฝากไว้สักนิดค่ะ
การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงนะครับ สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ไม่ได้เป็นการชี้ชวนให้ซื้อหรือขายหุ้น HIMS แต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์และแลกเปลี่ยนมุมมองจากข้อมูลที่มีอยู่ณตอนนี้ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นำไปใช้พิจารณาด้วยตัวเอง
สำหรับวันนี้หุ้นฮอตเจาะประเด็นต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาด EP ถัดไปของเรา ที่จะมาเจาะประเด็นหุ้นฮอตแบบเข้าใจง่ายให้คุณอีกค่ะ
เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ